วันนี้คณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอีกวันหนึ่งที่ทางคณะได้นำอาหารกล่องมอบแก่โรงพยาบาลสนาม วันนี้มาลงที่อำเภอพระพรหม เป็นจำนวนหนึ่งอาจจะไม่มากแต่ทางคณะทางคณะคณะสงฆ์และก็ เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเราใส่ใจลงในอาหารและก็จะนำแจกจ่ายยัง โรงพยาบาลสนามในจังหวัดนครศรีธรรมราชตามโครงการธรรมะปันสุขวันนี้ก็เรามาปันสุขให้กับโรงพยาบาลสนามอำเภอพระพรหมบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวจะนำทุกท่านไปรับชมกัน
วันนี้คณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนำโดยเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชพระราชพระยาติเวทีกะ คณะสงฆ์ได้มีโครงการ เยี่ยมและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และก็บุคลากรทางการแพทย์และก็รวมกับผู้ป่วย วันนี้ก็ได้นำ เป็นอาหารกล่องมาเยี่ยม ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆในการให้ขวัญกำลังใจกับผู้ทำงาน เราก็ ทำมาเรียกว่าสามอำเภอตรงนี้วันนี้มาโดยเจ้าอำเภอกัน ไอ้ป่ามานี้
ในนามของโรงพยาบาลพระพรหมนะคะ ขอขอบพระคุณคณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ได้รับกระทบผลกระทบโควิด สิบเก้า นะคะ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
มีพระใจดี พระครูโสภิตสุวาที วัดเขาปรีดีทุกคนเลื่อมใส หลายคนก็รู้หลวงบ่าว นั้นมีน้ำใจทำโรงทานอาหารให้ แจกจ่ายไปหลายอำเภอ จากคณะสงฆ์บรรจงเรื่อง